จากใจวงใน ลิเดีย ยืนยันรักของ พลอย-โต้ง หวานฉ่ำเผยฝากดูแลพี่เราด้วย เรียกได้ว่าตั้งแต่คู่รักคู่ใหม่แห่งวงการบันเทิงที่เพิ่งจะเปิดตัวไปไม่นานนี้ สำหรับคู่ของนักร้องแรปเปอร์หนุ่ม โต้งทูพี กับสาว พลอย เชอร์มาน หลายคนแห่ยินดีกับความรักของทั้งคู่ และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมาะสมกันสุดๆ แถมตั้งแต่เปิดตัวคบกันทั้งคู่ก็ขยันสาดโมเมนต์หวานๆน่ารักๆมาให้ได้อิจฉาอยู่ตลอด ก่อนหน้านี้ ลีเดีย สรันรัตน์ดีนในฐานะเพื่อนสนิทเคยออกตัวแรงเรื่องความรักของ พลอย เชอร์มาน แต่มาวันนี้พี่สาวแฮปปี้กับรักแบบสุดๆ ล่าสุด ลิเดีย เองก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เต๋เรื่องของ พลอย โต้ง ว่า ช่วงนี้หัวใจไม่ว่าง พูดเต็มปากได้แล้วกำลังอยู่ในช่วงนี้ใช่ไหมความรัก ใช่หรือเปล่าเห็นพี่สาวแฮปปี้เราก็แฮปปี้ ตอนนี้เราก็มีไปกินข้าวกันเรื่อยๆ เรื่องรูปคู่ที่เขาลงเราก็เข้าไปกดไลค์อยู่ตลอด ช่วงนี้พลอยหัวใจไม่ว่างเห็นพี่สาวแฮปปี้เราก็ดีใจส่วนเราก็แซวเขาเรื่อยๆ แต่จริงๆโต้งเป็นคนน่า รักเราเจอกันตามงานคอนเสิร์ตบ่อย เขาเป็นคนดูแลพี่สาวเราดีส่วนอนาคตเป็นยังไงมันก็ต้องอยู่ที่เขาทั้งสองคน เราพร้อมสนับสนุนในทุกๆอย่างที่เขามีความสุข ก่อนหน้านี้เคยคุยกับโต้งว่าฝากพี่สาวเราด้วยนะ ดูแลกันดีๆนะอย่าทำให้พี่เราเสียใจนะซึ่งโต้ง ก็ตอบกลับว่าแกล้วพี่สาวเธอจะทำให้เราเสียใจมากกว่า